4 ทุ่มนะปวดฉี่ ลงมาฉี่ นี่ก็4 ทุ่มก็เงียบๆหน่อยอากาศข้างนอกเป็นไงบ้าง ลมพัด เอื่อยๆเย็นสบายครับ แต่ไม่ได้เย็นไม่ได้หนาวนะแต่เย็นสบาย ดูด้วยสายตาเนี่ย ในมือถือผมมันเห็นเฉพาะแสงไฟ ราวรั้วครับผม เนี่ยแสงไฟของแนวเขื่อน มือถือรุ่นนี้ได้เฉพาะกลางวันจริงๆกลางคืนนี่มองไม่เห็นอะไรมากเลย แต่ก็เห็นแสงไฟกับแนวเขื่อนยาวๆนะครับยาวๆบนท้องฟ้าเนี่ยด้วยสายตาเปล่านะ ขนาดว่าแสงไฟของแนวเขื่อนเนี่ยมันส่องอยู่ ผมยังเห็น แสงดาวระยิบระยับเลยครับ ดาวเต็มฟ้าเลยฟ้าใสครับฟ้าใส นี่ถ้าเกิดฟ้ามืดหน่อยเห็นดาวเต็มฟ้าเลย แต่มันก็ไม่ได้แบบ นะในสายตามองเห็น ในรถก็ เปิดไฟอยู่ อากาศสบายครับเวลาไปถ่ายกลางคืน ช่วยได้เห็นแสงในระยะเนี่ยเบื้องต้น ช่วยได้อยู่ครับผม กล้องของแฟลชมือถือนะฮะ ช่วยได้ เวลามืดๆช่วยได้อยู่6 โมงเช้านะ เปิดแต่ตัวไอ้น้ำของเขาเนี่ย ความชื้นไอ้น้ำมันมี เยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยเปิด แล้วก็เปิดพัดลมดูดอย่างเดียวเลยผม รอบนี้ผมเปิดพัดลมดูดตัวนี้ นะครับให้อากาศไหล ไม่ร้อนนะข้างนอกน่าจะอากาศเย็น ใช้น้ำกระติกไม่หมดนะครับเนี่ย ตั้งแต่2 ทุ่ม โฆษณาอีกแล้ว ไอ้น้ำอ่ะ ยังมีน้ำเหลืออยู่เลย1 ถัง ไม่ได้เปิดพัดลมเปิดแต่ไอ้น้ำแล้วก็ เปิดพัดลมดูด2 ตัวลมพัด ลมมันไหล เย็นอยู่ โอ้ย ลกดีจัง <laughs> นอนสบายครับ เออ อะไร ไปดูข้างนอกกัน เอาขยะเตือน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  เตือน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  เทน้ำ เช้าๆงงเงียตื่นเช้าๆก็งวงเงียงวงเงียหน่อยนะ ลมพัด เย็น ลมเย็นนะครับผมไม่รู้กี่องศาแต่ลมเย็น เย็นไม่เยอะแต่ก็เย็นครับ โอ้ นี่วันฝนตกผมว่ามีไอหมอกแน่เลยนะเนี่ย ตรงนั้นเล็กๆเป็นไอหมอกเล็กๆที่เห็นนะเห็นด้วยสายตา มันเหมือนมันอยู่ในหุบแล้วก็ตรงนั้นมีไอหมอกเล็กๆเพราะว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นโซนไหน สว่างโล่ง ลมพัดเอื่อยๆเย็นดีครับ นี่น่าแรงนะถ้าว่าผมว่าวันฝนตกอาจจะเห็นผืนหมอกเลยนะ ขนาดเราไม่ได้อยู่บนเขาไหนนะตรงนั้น ลอยขึ้น ผมว่าถ้าฝนตกเนี่ยมีโอกาสที่จะ หมอกลอยอยู่ตาม ผืนน้ำ นะด้วยความชื้นนะครับวันนี้เป็นไงก็มุ่งหน้ากลับภูเก็ตนะครับผมพรุ่งนี้ทำงาน เดี๋ยวไปดู ตัวของ น้ำพุธรรมชาติ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไง ช้า ช่วยเขาหน่อย ดูดออกไป หมดลมแล้วหมดลมแล้ว โอ้ยเชื่อโอ้ยเชื่อ ออกจาก อ่างเก็บน้ำนะครับ มุ่งหน้าไปอย่าไปดู บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาตินะฮะ อยู่5 กิโล ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ5 กิโลไม่ได้ไกลมาก ทางซ้าย ตรงนี้เหรอครับ บ่อน้ำร้อนธรรมชาติจริงๆ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
บ่อน้ำร้อนธรรมชาติจริงๆ คือ เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติจริงๆอะผมอยากมาอาบน้ำน้ำร้อน มีสวนเงาะด้วย นะดูสักหน่อย ลองจับน้ำหน่อย โอ้น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนเลยแหละ เหมือนกับน้ำเขาอยู่ในบ่อนี้ใช่ไหม แล้ว ดันขึ้นมานะ ดันขึ้นมาป่ะ โอ้ยอุ่นนะครับอุ่นอุ่นอุ่น เป็นน้ำพุธรรมชาติที่ ทำขึ้นมาแล้วก็ มานั่งอาบ คลายร้อนแล้วเนี่ยตักอาบเลยกันนะฮะ สักหน่อยก็จะเย็นดีนะผมว่ามันอุณหภูมิกำลังดีครับ ใครสายที่ น้ำนักอาบ เนี่ยนั่งแช่เท้านะตักอาบตรงนี้ก็ได้นะเหมือนกับบ่อที่มันผุดขึ้นมานะครับ น้ำร้อนไหมร้อนอยู่ในอุณหภูมิที่ พอดีนะ ทนได้ แอเรียอยู่ในสวนเงาะเลยนะฮะอยู่ในสวนเงาะ วันไหนอากาศเย็นๆมากๆนะ วันฝนตกเนี่ยมาอาบผมว่าฟินดีเหมือนกัน ตัวนี้เหมือนพี่เมื่อกี้เห็นพี่เขาแช่อยู่ นะครับ มันเป็นธรรมชาติอะ แล้วก็ ก็มีสาย <laughs> สำหรับแช่ตรงนี้เนี่ยมีจุก ใครมาก็เปิดอ่าง นะผมจะแช่สักหน่อยเนี่ยมาแล้ว ผมถือว่าเป็นของชาวบ้านดูแลนะครับขยะอะไรก็แล้วแต่ มีตรงโน้นหนึ่งอ่างที่เปิดออกจากตรงโน้นน่าจะร้อนกว่าหรือยังไงไม่รู้สิ ตรงนี้ก็หนึ่งอ่าง ท่าน เป็นอะไรที่ฟินเวอร์นะ ชาวบ้านดูแลนะครับแล้วก็ ไม่ได้ทำอ่างนะไม่ได้ทำอ่างก่อหรืออะไรพิเศษไม่มีใครมาทำอะไรพิเศษ แล้วก็มีคนมาเมื่อกี้ พี่ผู้หญิงก็มาถึงก็อาบน้ำเสร็จก็ไปเหมือนมาเอาตอนน้ำตอนเช้าครับ ผมว่ากลายเป็นแหล่งอาบน้ำตอน ใครไม่มีที่อาบน้ำนะ น้ำ ไม่ได้ถึงกับร้อนมากนะเปิดในอ่างแล้วก็นั่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงแช่แล้วครับร้อนใช้ได้ร้อนใช้ได้ ร้อนระดับคือ30ผมว่า30กว่าแล้ว เหมือนบ่อน้ำพุร้อนทั่วไปเลย มี ของ หลายๆที่ นะครับ อุ้ยเป็นน้ำพุร้อนที่ดีเลยแค่มันไม่มีอ่างเพราะไม่มีระบบจัดการแค่นั้นเอง เขาเลยเหมือนชาวบ้านมาทำกันเองแล้วก็ นั่นกันเองอะไรประมาณนั้นที่เห็นอยู่นะครับ น้ำร้อนนะฮะ ผมตีว่า30กว่าองศา เพราะถ้า40กว่าผมทนไม่ไหว เป็น บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติจริงๆ คำว่า24ชั่วโมงหมายความว่า มาอาบน้ำตอนไหนก็ได้ นะกลางคืนคุณเข้ามาไม่มีที่อาบน้ำนอนแช่อาบน้ำตอนช่วงกลางคืนก็ผ่านอยู่นะรู้สึกมีไฟติดมาให้นะ มีไฟอยู่หลอดสองหลอดเดี๋ยวผมดู นะไม่ใส่แว่นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> มีไฟติดอยู่หนึ่งหลอดนะครับน่าจะยังใช้งานได้แหละมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ นะผมดู ตรงนี้หนึ่งหลอดก็ นะของชุมชนนะชุมชนของบ้าน ชาวบ้านห้วยทรายนะครับผม ตรงนี้ไม่มีหลอดไฟนะ อ๋อมีตรงนี้สองหลอดครับสองหลอดก็พอที่จะให้แสงที่จะน่นนี่นั่นได้ นะก็ใครผ่านไปผ่านมาอยากจะอาบน้ำเหมือนผมอาบน้ำเช้า <laughs> แช่ดีครับแช่ดี ผมว่าแช่มากไม่ได้ไหมตัวแดงเดี๋ยวท่าน แช่พอสมควรนะครับเพราะว่าลองรู้ว่ามันได้ขนาดไหน มากนี่ขับเหงื่อมากอันตราย แต่ถ้าแช่ทั้งหน่อยก็ดีกระตุ้นเลือดลมอะไรก็ว่ากันไปที่อาบน้ำธรรมชาติที่เป็นน้ำพุร้อนด้วย ผมแนะนำนะสำหรับสาย อยากอาบน้ำพุนะครับถ้าอยู่ไกลๆและไม่มีน้ำพุไอ้อาบอะไรประมาณเนี้ย นี่คุยเรื่องจริงนะผมว่าน้ำพุร้อนนะมีไม่ได้ทุกที่นะครับ เราไม่ว่ากันเรื่องของอะไรต่างๆหรอก แต่ถ้าเกิดมีน้ำพุร้อนขึ้นมาสักที่หนึ่งในแต่ละที่ ผมถือว่าเป็นความโชคดีของแหล่งนั้นๆ เพราะส่วนมากเวลาขึ้นมาเนี่ย ถ้าชาวบ้านไม่จัดการกันเองเนี่ยก็โดน เข้าไปทำแต่ถ้าทำดีก็โอเค ทำไม่ดีก็เละเทะใช่ไหมผมไม่ว่ากัน แต่โอเคที่นี่คือปล่อยแบบธรรมชาติอะ คนจะมาอะไรยังไงก็ได้ไม่มีการเก็บค่าบริการแค่ว่าคุณช่วยดูแลนะไม่เล่นน้ำในนั้น คุณจะแช่ก็มีอ่างปูให้แช่อยู่3อ่าง ตักน้ำอาบได้สบาย ถามสบายตัวไหมสบายตัวเลยท่าน น้ำร้อนนี่ แต่อย่ามากเกินไปนะมากเกินไปนี่อ่อนเพลีย โอเค น้ำพุร้อนธรรมชาติ คลองทูนแล้วกัน นะครับ น้ำพุร้อนธรรมชาติกระทูน เดี๋ยวดูป้ายข้างหน้าอีกทีนึง <laughs> เนี่ยป้ายไม้เช้าทานในข้าวมันไก่ เจอปุ๊บแวะปั๊บ เหตุไม่มีอะไรมากบางทีน้ำซุปร้อนๆกินแล้วมันอุ่นท้องแล้วก็ หนึ่งจานกำลังพอดีนะครับ ต่อนะครับอะไรยังไงนะกะถึงอ่ะเดี๋ยวถึงภูเก็ตก็เอาผ้าไปซัก แล้วก็ทำโน้นทำนี้ พรุ่งนี้เตรียมตัวทำงาน ประมาณอย่างนั้น ครับชมกันต่อไปนะครับ